กราบนมัสการค่ะปู่
มันคือสิดังกว่าเก่าแต่บัด
<laughs> ก็สิดังกว่าเก่าดิ โอ้ย
เขาสิบ่มายิงสิบ่
โอ้ย ปู่เนาะ ไผสิมายิงปู่ถิ่มเนาะ มันยังบ่รู้อยู่หม่องใดเนาะค่ะ เป็นครั้งแรกเนาะค่ะ ที่ได้พูดคุยกับปู่นะคะ แล้วก็ดีใจมากๆ เนาะค่ะ ปู่ ที่ได้พูดคุยกับปู่ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตลงคลิปลงช่องเป็นของช่องโจพารวยค่ะ
กะบ่ฮู้ คันดวงตรงกันกับปู่มันก็ได้
เนี่ยตรงกัน
ปู่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด มันอยู่ในเขาหล่นลูกกลมๆ มันแล่นซ้ายแล่นขวาอยู่
<laughs> แต่ว่างวดที่แล้ว งวดที่แล้วเป็นไงค่ะปู่
งวดที่แล้ว เลขฝันปู่ เลขฝันปู่ 456 456 ออกสามตัวหลัง
อ๋อ
ตัวหลัง แล้วก็ปู่ฝันว่า เขาให้ปัจจัยไปดาวน์รถ 5,000 มันก็ออก 500
โอ้
ครับ ครับ
ออก 500 บ่ค่ะปู่ หาสามตัวท้ายบ่
สามตัวหน้า 500 แล้วก็ 456 สามตัวหลัง
โอ้
มันก็มาแตก 89 ล่าง
ปั้น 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 ออกสามตัวหน้า ออกสามตัวท้าย แล้วก็ออกสองตัว 89 อีก
แม่น ไม่ต้องกลับ ล่างอย่างเดียว
ไม่ บ่ธรรมดาตัวนี้แหม โอ้โห
งวดนี้มันงวดที่ 6 ถึงงวดที่ 7 เหรอ ปู่ก็จำบ่ได้
อันนี้
ตั้งแต่งวดออก 14 มาน่ะ งวดแรก 14 กับ 90 บ่
งวดแรกออก 14 บ่ค่ะปู่
14 กับ 90 แล้วก็มา 16 91 อีหยังอะไรมาเลย
ป้าน ออกบนล่างเลยตัวนี้แหม ควบ บ่ธรรมดาเนาะค่ะปู่เนาะ
งวดนี้ปู่ฝันว่าปู่ตายแล้วฟื้น
ปู่ตายแล้วฟื้น
แม่น
ฝันว่าตายแล้วฟื้น เฮ้ย มันสิตีเอาจังใดล่ะค่ะปู่ มันโง่ปึกคือหยังนี่นี่
ตายแล้วฟื้นตีเอา
โอ้ย <laughs> สิไปตีเอาแนวใดเนาะปู่ บ่แม่นคนฉลาดจักเม็ดแหม
แต่ว่าเลขตัวนี้ก็ฝันอีก เลขตัวที่ออก 456
โอ้ ปู่ฝันอีกบ่ค่ะ
แม่น ฝันตัวเก่านี่ล่ะ
ฝันตัวเก่า
บ่ย่านมันมาอีก มันออกสามตัวหน้าแล้ว มาฝันอีกว่า ฝันว่าตายแล้วฟื้น แล้วก็มาฝันต่ออีก ก็คือตัว 456
ตัวไหนคะ
ตัวที่ออกก็ตีตัวเก่าแล้ว ตัว 456 นี่ล่ะ
อ๋อ ให้อันปู่ให้เอา 456 เป็นบ่ค่ะ
บ่ ปู่เว้าให้ฟังซื่อๆ จ้ะ บ่ใช่ปู่ อันนี้ปู่เว้าให้ฟัง แต่ว่าเลขคันปู่ฝันแล้วมันสิเกี่ยวว่า เกี่ยวกับ อยู่บ่ออกเบอร์โทรก็ออกตัวใดตัวหนึ่งในของปู่นี่ มันสิออกอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
คันเลขรถปู่ก็ 147
147 บ่ค่ะ
เป็นเลขรถ
ฝันเกี่ยวกับรถบ่ค่ะ ปู่งวดนี้หรือจั่งใดคะ
บ่ฝันเกี่ยวกับรถ แต่ว่าคันฝันแล้วมันสิวนอยู่นี่ล่ะ มันบ่ออกตัวใดมันก็ออกจุดหนึ่งอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ออกอยู่ในเบอร์โทร เบอร์ มันส่วนมากก็มันก็ออกในเบอร์โทรศัพท์ปู่
งวดนี้ฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์บ่ค่ะปู่
บ่ต้องฝันเกี่ยวกัน ก็คือปู่ฝันแล้วบ่ออกคู่ใดก็ออกคู่หนึ่งในปู่นี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ
อันเรื่องโทรศัพท์ปู่มันบ่ทันออก มันบ่ทันออกก็คือ 3837 พอ 578 มันออกมาเด้
58 มันออกแล้ว ไปเอา 85 เนาะค่ะปู่เนาะ งั้นเนาะ
8 เบอร์โทรศัพท์
เบอร์หยังก็ค่ะ ลงท้าย
ยัง 8 38 37
837 บ่ค่ะปู่
บ่ ลงท้ายมัน 38 37
38 37 นะ สาม
กับ 7 กับ 78 บ่ทันออก เบอร์โทรศัพท์ปู่
ค่ะ
บ่ทันออก
78 เนาะค่ะปู่เนาะ
78 38 37
78
บ่ทันออก เพราะตัวที่ว่าออก 57 กับ 58 มันออกแล้วเด้
ค่ะ
พอปู่ให้ไป 578 เด้ อ๋อ มันก็ทั้งหลัง
ปู่ให้มา 578 เนาะค่ะ
เนี่ย มันก็ออกล่างออกเทิง มันออกเทิง มันออกหยังล่ะ มันออก 57 57 ล่างมันออก 58 บ่
ค่ะ
เออ
แต่ว่าบัดนี้ปู่อันสงสัยอันก็คือว่าเบอร์โทรศัพท์เนาะค่ะปู่เนาะ
เบอร์โทรศัพท์ปู่ก็ยังอยู่ 78 38 37 ยังบ่ทันออก
โอ้ ค่ะ ค่ะ คันสามตัวเด้อค่ะ ปู่ หาไปซื้อเอาสามตัวท้ายลอตเตอรี่ไหมคะ
สามตัวท้าย ตัวนี้เขาเอาตัวเก่าปู่ 450 บ่
450 บ่ค่ะ
นั่น
สามตัวท้ายคือ 450 เนาะปู่เนาะ
ก็พิจารณาเอาสิว่าปู่วงกลมไว้ บางเทื่อวงกลมไว้มันก็บ่ออก มันไปออกโตบ่วงกลมก็มี
โอ้ ค่ะ
เขาก็เป็นตัว ตัวนี้ปู่ให้แนวทางไปก็คือเป็นเบอร์โทรของปู่ ปู่ฝันน่ะ
อ๋อ ปู่ฝันเป็นแนวทางของเบอร์โทรเนาะค่ะ
ปู่ว่ากับโตเก่าที่มันออกไปแล้วสามโตหน้าคือ 456 ปู่มาฝันอีก
ค่ะ ปู่ฝันซ้ำอีก ฝันซ้ำอีกคือ 456 บ่แน่เด้อค่ะ ปู่ 56 นี่ 56 นี่เนาะค่ะ ตัดเอา ปู่ เวลา บาดนี้อัน 56 นี่เป็นไปได้บ่ค่ะ ปู่ว่าสิเป็นอัน 65 465 จั่งซี้ไหมคะ
ก็บ่ฮู้คือกันตัวนี้ ก็พิจารณาเอา แต่ว่าปู่ งวดที่แล้วปู่ฝันสองรอบ รอบแรกปู่ฝัน ปู่ก็ตี 456 มันก็มาออกสามตัวหลัง
โอ้ ฝันรอบแรก 456 ออกสามตัวท้ายเนาะค่ะเนาะ
แม่น บาดนี้ปู่มาฝันอีกรอบก่อนเลขสิออก ปู่มาฝันว่า เขาให้ปัจจัยปู่ไปดาวน์รถน่ะ 5,000
โอ้ ปัจจัยหารถดาวน์ 5,000 ค่ะ ดาวน์รถจ้ะ
5,000 บาดนี้มันก็มาออก 500 ตัวหน้า
โอ้ย ออก 500 สามตัวหน้า
บาดนี้ปู่ลืมตีไป มันก็ออกได้สามตัว เพราะ 0 กับ 4 มันตัวเดียวกัน คันมันตีก็เป็น 544
544 งวดว่างหั้น
เดียวกัน ปู่ฝันว่าเขาเป็นเท่ากับ 5,000 คันแม่นปู่ คันปู่บ่ได้คิด คันปู่ตีไว้มันก็สิเป็น 544
ค่ะ
เพราะ 0 กับ 4 มันตัวเดียวกัน
แม่น แม่นเนาะค่ะ ปู่เนาะ เอ้า
ปู่ผันลืมคิดไป
โอ้
มันออกสามตัวหน้าสามตัวหลัง แล้วก็มาแตก 89 ล่าง
โอ้ 89 นี่คือมาจังใดจังค่ะ ปู่เลข
89 นี่ปู่ให้ 89 ปู่ให้ล่างอย่างเดียวเลย
แล้วก็มา 89 บ่ต้องกลับเลยเนาะค่ะ ปู่เนาะ
แม่น
89 ตรงๆ แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ปาด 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 สุดยอด มาถึงสามตัวหน้า สามตัวท้าย แล้วก็สองตัวล่างนี่บ่ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
ก็บ่ฮู้คือกันว่างวดนี้ก็บ่ฝันดีแล้วว่าสิมา
สอง สองตัวท้าย บัดนี้ตัวใดค่ะปู่ สองตัวท้าย
มันมี 97 94 93 91 กัน 92
ล่างเนาะค่ะปู่ ล่าง
ล่างอย่างเดียว
97 เนาะค่ะ
นั่น 94
94 ค่ะ
93
93 ค่ะ
91
91 ค่ะ
กัน 92 ล่าง
กัน 92 โอ้
แต่ปู่วงกลมไว้ก็คือ 94 กับ 93
กันล่าง 94 เนาะค่ะ ปู่เน้นที่ 94 กับ 93 เด้อค่ะบัดนี้
ปู่วงกลมไว้ 94 กับ 93
กัน ตัวกันนะ เป็นตัวนี่เนาะค่ะเนาะ
992 กัน
92 กัน ปู่ 456 นี่ปู่เน้นมาบนแม่นบ่ค่ะ
ว่าบ่ฮู้ แต่ว่าปู่ฝันมันสิฝันตัวเก่า
เนาะ ฝันตัวเก่า
แต่ปู่เขียนไว้ ปู่เน้นไว้แค่คู่ ไอ้ตัวสามตัวตัวเดียวเน้นไว้งวดนี้คือ 450
อ๋อ ปู่เน้นที่ 450 บ่ค่ะ
แม่น ตัวนี้บนข้างบนเลย
จ้ะ มีสองตัวเนาะค่ะ 456 กับ 450 เนาะปู่เนาะ
เออ
78 38 37 นี่คือเป็นปู่เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
แม่น เป็นเบอร์โทรศัพท์
ดีนะ
ฮะ
ผู้ใดนั่งอยู่ข้างๆ ไหม คือเว้าดีนะ
ไม่ออก
บ่ คือหัวดีเลย
ไปจัดหนังนี่ล่ะ บ่ เพิ่นพามาบ้านลูกชายเพิ่น
ค่ะ
มุ่นปู่มาบ้านลูกชาย
บ่
อยู่ในปู่ก็บ่ได้กินพอเทื่อดอกเงิน
<laughs>
ผมตัวหนึ่งไปซื้อตัวหนึ่ง
บ่ได้บอกเดียว แต่ว่าบอกถือแต่ว่าก็บอก
บ่ <laughs> บอกตัวหนึ่งไปซื้อตัวหนึ่งได้ไม่ออกก็ได้ติ
บอกบุญให้ปู่นำแน่เด้อ
หยังก็ค่ะปู่
ปู่สิปฏิบัติ เอาขนลุก เดี๋ยว เดี๋ยว มาหาแล้ว ว่า
ผู้ใดเนาะ
ตาสวงมาหาเหรอ โอ๊ย
<laughs> ปู่ เดี๋ยว คันแม่นว่าจังใด มีเท่านี้แม่นบ่ค่ะปู่ ตัวแรกค่ะ
ก็แม่นอยู่ว่า
หกเนาะค่ะปู่เนาะ
ไอ้ปู่สิปฏิบัติธรรม
อ๋อ
5 6 เมษา
เดี๋ยวได้จดไว้ก่อน ปฏิบัติธรรมวันใดก็ค่ะ
วัดนี่ละ วัด วัดนี่ละ วัดที่ลงไปนี่ละ
เดี๋ยว ปฏิบัติธรรมปริวาสบ่ค่ะ เรื่องใด
บ่ ปฏิบัติธรรมซื่อๆ นี่ ปฏิบัติธรรมแล้วก็ทอดผ้าป่า 5 6 7
5
บ่แม่นบอก
วันที่ 5 วันที่ 6 ที่ 7 บ่ค่ะ
เออ บ่แม่นบอกเลขนะ
5 6 7 โอ้ย เลขออกคักเด้อบัดนี้ ปฏิบัติธรรมวันที่ 5 6 7 เดือนมกรานี่บ่ค่ะ
เมษา เมษา
อ๋อ เมษาเนาะ ผ้าป่า
วันที่ 10 วันที่ 7 คือทอดผ้าป่า บอกบุญให้แน่
อ๋อ ได้ค่ะ วันที่ 7 ทอดผ้าป่าเนาะค่ะเนาะ
แม่น บอกบุญให้
ทอดผ้าป่า อ่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ วันที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 นี่ ปู่สิปฏิบัติธรรมเนาะค่ะ แล้วก็วันที่ 7 นี่ทอดผ้าป่าค่ะ อยู่ที่
ทอดผ้าป่าตามศาลาปฏิบัติธรรม
ค่ะ ปู่พูดเลยค่ะ ปู่ประชาสัมพันธ์เลยค่ะ
บอกบุญไป บอก 5 6 7 ปู่ จ้ะ ทอดผ้าป่า ขาดจตุปัจจัยสร้างศาลาปฏิบัติธรรมพระเจ้าห้าพระองค์
จ้ะ พระเจ้าห้าพระองค์
ญาติโยมมีศรัทธาก็ผ่านช่องได้ ผ่านช่องโยมนั่นล่ะ
โอ้ย อันนั้นสิให้โดยตรงเลยค่ะ เอาบัญชีปู่โดยตรงโลดค่ะ เพราะว่าตัวลูกเองนี่ <laughs> บ่ เดี๋ยวสิ
บ่หยัง ถ้าสมทบเข้าทางไอ้ คันเขาอยากทำบุญก็สมทบเข้าทางไอ้ยูทูบเลยก็ได้ คันมีหยังก็โทรมาเบอร์ปู่นี่ ลงเบอร์ปู่ไปนำ
ได้ค่ะปู่ เบอร์หยังค่ะปู่ บอกเบอร์แน่ตอนนี้
089
089 จ้า
578
578 ค่ะ
3837
38 โอ้ เบอร์ไหม 837
3837
ค่ะ ปู่ย้ำ 3837 นี่เด้อ เบอร์โทรปู่ลงให้อยู่ค่ะ ประชาสัมพันธ์ก็คือวันที่ 7 เนาะค่ะ ปู่สิทอดผ้าป่า 7 เมษายน 2567 ค่ะ ที่วัดดอนวัว ตำบลหยังก่อปู่
ตำบลนาทราย
ตำบลนาทราย
เออ อำเภอพิบูลรักษ์
อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัด
อุดร
อุดรธานีเนาะค่ะ นี่ค่ะ
มีศรัทธา สร้างกำลังศรัทธา ผู้ขาดจตุปัจจัยที่สร้างศาลาปฏิบัติธรรม ขาดจตุปัจจัยหลาย
ค่ะ ประชาสัมพันธ์เลยค่ะปู่ บอกญาติโยมเนี่ยค่ะ
เออ ก็นั่นล่ะ อย่างที่ปู่บอกไป คันมีหยังก็โทรมาเบอร์ปู่ได้
จ้ะ
ตัวนี้ เออ บ่แม่นการหลอกลวง
จ้ะ เพราะว่า ปู่ก็บ่ฮู้ดอก แม่นอยู่ค่ะ เพราะว่าปู่ก็ให้ตัวเลขเข้ามาหลายรอบแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ลงช่องโจพารวยเนาะค่ะ ปู่เนาะ จะโทรมาตั้ง
0737 บ่แม่นบอกเลขเลย
โอ้ คือเบอร์เดียวกันบัดนี้
บ่แม่นบอกเลขเลย
อันนี้ 837 3837 อันนี้ 737 บ่แม่นสิสามตัวท้ายสามตัวหน้าอีกบ่เนาะนะ
บ่แม่นบอกเลขเด้อ
งานหัวเราะอีกแล้ว 0954780737 เด้อค่ะปู่เนาะ
แม่น
เออ เดี๋ยวลูกสิแอดคันของเบอร์ของอันลูก เดี๋ยวปู่
บอกเลขเด้อ ฟังให้ดี บ่แม่นบอกเลข บอกเบอร์โทร หงายท้องมาหลายแล้วเด้
<laughs> หงายท้องนี่หมายถึงฮ้องนำทีหลังแม่นบ่ค่ะ
แม่น
บอกเบอร์กันสิฮ้องนำทีหลัง
มันงวดที่ 6 คือมันงวดที่ 7 นี่นะ ปู่ก็จำบ่ได้
อ๋อ อาจจะเป็นงวดที่ 6 หรือที่ 7 เนาะค่ะ คือว่ามาหลายงวดแล้วว่าซั่นออกไป
แต่ว่าสูงสุดเพิ่นเคยเข้าให้เก้างวด
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นเคยให้เก้างวดแล้วเพิ่นสิพักงวดหนึ่ง
อ๋อ เข้าเก้างวดจะพักหนึ่งงวดเนาะค่ะ
ฮู้จักตาสวงบ่
อ๋อ รู้จักอยู่ค่ะ หลวงปู่สวงบ่ค่ะ
เออ ฮู้จักตาสวงบ่
อ๋อ รู้จัก ไปไหว้อยู่ดิค่ะปู่
ตาสวงก็มากับปู่นี่ล่ะ
โอ้ย ค่ะ คักๆๆ เนาะ มีหน้าเว้าแล้วขนหัวลุกไหม คันเว้ากับปู่แล้วขนหัวลุกไหม
นี่ล่ะ
ปาด ปู่เพิ่นมานำอยู่ตัวนี้ ปู่หลวงปู่สวงไหม ปาด ปาด ปาด
บ่มาจังได๋ เอาคุ้มผ้าขาวเพิ่นมาอยู่
บ่ <laughs> เอาผ้าแท้เพิ่นมานำเลยบ่ปู่
นั่น
โอ้
อยู่วัดปู่ก็เฮ็ดกระท่อมหลวงปู่สวงเด้
ค่ะ
ไปไสก็ต้องเอาเพิ่นไปนำ
มีหน้าล่ะ ก็มีหน้าล่ะ ก็เป็นแปลกๆ เนาะค่ะ แต่ปู่ก็เคี้ยวหมากเนาะค่ะ เออ เนาะ อยากเป็นลูกศิษย์ลูกหา ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาแหน่เด้อค่ะ ปู่เด้อ ได้ไปกราบ ได้ไปกราบ
ปู่ก็อยู่แต่ป่า ปู่ก็อยู่แต่ในป่านี่ อยู่ในป่าพุ่น มันบ่พ้น เขายังไปเทื่อละ 10 กว่าครั้งอยู่
โอ้ย เนาะค่ะ จ้ะ เป็นบุญเนาะค่ะ ปู่เนาะ บุญวาสนา
หม่องปู่อยู่นั่น บางเทื่อเพิ่นก็ขึ้นให้เห็นในต้นไม้
โอ้ ค่ะ
บาง 58 ก็ขึ้นในต้นไม้ พวกยูทูบเขาก็เห็นเบิดตลาด แต่เขาบ่ซื้อเอา เขาอยากเขารวย
โอ้
บัดนี้เขาแค่ต้องตายเบิด
หงายหลังอีกแล้ว
แม่น
แต่ว่าเบอร์
ถ้าเพิ่นสิให้ปู่ เพิ่นก็ขึ้นให้ปู่เห็น
โอ้ยเนาะ ปู่ บัดนี้งวดนี้เพิ่นขึ้นตัวใดคะปู่
งวดนี้ให้ถ้าเพิ่นเห็น ตัวทะเบียนรถปู่ 147
147 บ่คะปู่
เพิ่นเห็น 147 ก็มาตรงกับทะเบียนรถปู่
อ๋อ อันนั้น 147 เนี่ยปู่เห็นหรือว่าผู้ใดเห็น
ปู่ให้พาเพิ่น ปู่ให้พาเพิ่นเบิ่ง
พามาแต่บ้านดุง
พามาแต่บ้านดุง ปู่ว่าลองเบิ่ง เพิ่นก็เห็น 147
จ้ะ
แต่ปู่บ่ได้เบิ่ง ปู่ฝันละปู่ก็บ่ไปเบิ่งในต้นไม้ ตามหลักปู่สิเบิ่งในต้นไม้ ปู่ฝันละปู่บ่เบิ่ง
โอ้ ค่ะ
ส่วนมากปู่ก็สิเบิ่งในต้นไม้ นี่โยมที่เพิ่นเว้าอยู่นี่ บางเทื่อเพิ่นก็เห็นหกโตกันตั๊ว
ป๊าดโธ่ เพิ่นถืกดู เพิ่นคือสิถืกดูเนาะปู่เนาะ
เพิ่นบ่ถืกดอก เพิ่นวาสนาเพิ่นหลาย
เนาะ
เห็นคู่
สามตัว
เรื่องคู่บ่เสือทะเลผู้อื่นก็สมน้ำหน้าหั่นละ
โอ้ยนะ อันนั้น คนที่มา อันเป็นพระคือกันแม่นบ่ค่ะปู่
ปู่ก็บอก 14 14 14
ก็เห็น 14 คือกัน แต่ว่าก็ขึ้นก่อน 14
ที่ว่าออก 91 น่ะ ปู่ก็บอกว่า ซื้อเอาบ้านเลขที่วัด 9119 มันก็ไปซื้อเอาที่อื่น
โอ้ ค่ะ บาดนี้ปู่เน้นตัวใดค่ะ เน้น ฮะ เน้นให้แน่ค่ะ เน้นให้เอฟซีช่องโจพารวยให้เพิ่นมีโชคนำแน่ค่ะปู่
คันวิ่ง เลขวิ่งนี่ วิ่ง 4 กับ วิ่ง 7 กับ 4
เลขวิ่งนี่วิ่ง 7 กับ 4 เนาะค่ะ
4 ล่าง จักแม่นบ่แม่นบ่ฮู้แหละ แต่มาเป็นแบบ
วิ่ง 7 กับ 4 แต่ปู่เน้น 7 แต่ว่า 7 บน 4 ล่างบ่ค่ะ
7 กับ 9 นี่มัน กับ 9 นี่มันซิ่งกันว่ะ
อ๋อ 7 กับ 9 ซิ่งกันตอนนี้ ปู่อันใดสิชนะเนาะ 7 กับ 9 นี่ เพิ่นคือดังในเลข 9 นี่
เวทมนต์ปู่ก็ให้เพิ่นวิ่ง 7 กับ 4
ค่ะ
เพิ่นขอเลขวิ่งก็ให้เพิ่น 7 กับ 4
ปู่ว่า 4 สิมาล่างบ่ค่ะปู่
แม่น
คัน 4 มาล่างก็สิ นี่เด้ มันมีอยู่นี่ 94 เนาะค่ะ
แม่น 94
94 94 บ่ดัง 91 บ่เป็นตาคือบ่ค่ะปู่นึง
91 ก็บ่แน่
91 92
ถ้าปู่เขียนไว้จังซั่นเน้นไว้ล่าง แล้วแต่มักแล้วแต่นี่เอา
จ้ะ
แต่ปู่เน้นไว้ 94 กับ 93
ค่ะ
บางเทื่อวงกลมไว้มันบ่ออกก็มี มันไปออกก็บ่วงกลมก็มี แต่แล้วแต่ดวงสิสัมผัส
โอ้ค่ะ 97 คือดังแต่ละค่ะปู่
เออ
97 ดัง มันดัง ก็ซื้อรถนะปู่เนาะ 95
เก้า เดี๋ยว ปู่ว่า หัวเก่า
ค่ะ เอา บาดนี้สรุปเนาะค่ะ สรุปตัวเลขของปู่วัดดอนเนาะค่ะ เด้อค่ะ สรุปตัวเลขของปู่วัดดอน เด้อ เอาให้ใหญ่ๆ นะ นี่ค่ะ ปู่ให้วิ่ง 7 กับ 4 เนาะค่ะ 7 บน 4 ล่างเนาะค่ะ ปู่ฝันเห็นเดิมๆ ค่ะ ฝันเห็นเดิมๆ คือเก่า เลข 456 ค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วเนาะค่ะ ไปออกสามตัวท้าย 456 ค่ะ ปู่ว่าต้องเป็นตัวเก่าเนาะค่ะ แล้วปู่ก็ฝันว่าตัวเองอะตายแล้วฟื้นนะคะ ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาค่ะ สำหรับแนวทางปู่พูดถึงเลขท้ายโทรศัพท์ค่ะ ท้ายโทรศัพท์ของปู่นี่ ปู่ว่าระวังเด้อ มันสิออก เลขท้ายก็คือ 3837 เนาะค่ะ ปู่ก็ อันนี้มักก็ตามเนาะค่ะ บ่ชอบก็บ่ว่ากัน อันนี้เอาเบอร์ให้เบิ่งซื่อๆ ค่ะ ลงท้ายด้วย 3837 ค่ะ ก็มี 78 38 73 เนาะค่ะ ส่วน 450 นี่ ปู่ว่าฝันเดิมของปู่เนาะค่ะ ฝันเดิม อันนี้ ปู่มักอยู่ 450 บัดนี้เลขที่ปู่ให้มาก็ 56 เนาะค่ะ 56 ก็ย่านเป็น 59 ก็กลับ 56 59 เนาะค่ะ แล้วก็ 57 เนาะค่ะ กัน 15 ค่ะ แล้วก็ล่าง สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ ปู่ให้ 97 94 93 91 กัน 92 เนาะค่ะ เน้นที่ 94 กับ 93 ค่ะ อันนี้เบอร์โทรปู่เด้อค่ะ 089 578 38737 ค่ะ อันนี้เบอร์โทรเนาะค่ะ คันอยากร่วมบุญ เพราะปู่สิเฮ็ดผ้าป่าเนาะค่ะ วันที่ 5 วันที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 เนาะค่ะ ปู่เว้าว่าจั่งซี้เนาะ 5 6 7 มันว่าจั่งซี้ ว่าสิเฮ็ดผ้าป่า ไผอยากร่วมบุญกับปู่ก็โทรไปสอบถามได้เนาะค่ะ เบอร์บัญชีก็โทรเอากับปู่โลดเด้อค่ะ ร่วมบุญกับปู่ได้ วัดบ้านดอนค่ะ อยู่อำเภอนาทรายเด้อค่ะ เอ้ย อยู่ตำบลนาทราย อำเภอพิบูลรักษ์ค่ะ อุดรธานีค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วนี่ ปู่ให้เข้า 89 ตรงๆ แตกตึมเนาะค่ะ ซึ่งเลขปู่เข้ามาติดกัน หกเจ็ดงวดแล้วเด้อ เจ็ดงวดละค่ะ หกเจ็ดงวดนี่ล่ะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ ที่ช่องโจพารวย ขออนุญาตปู่ลงช่องค่ะ เลขเข้าตลอด เข้าดีค่ะ แตกตึ้มเลยงวดว่างั้น งวดนี้ก็ตามนี้เด้อค่ะ เน้นที่ 56 57 เด้อค่ะ 56 กับ 57 เด้อค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าปู่ฝันอันใดจะชอบออกอันนั้นเนาะค่ะ ทะเบียนรถปู่คือ 147 เด้อค่ะ ทะเบียนรถ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ปู่ก็ออกบ่อยออกดีค่ะ แต่ว่างวดนี้ฝันว่าตายแล้วฟื้น จับความฝันดีๆ ค่ะ ตายแล้วฟื้นเนาะค่ะ ตัวเลขเพิ่นให้มาตามนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะตามโค้งสุดท้ายอีกเนาะค่ะ ประมาณวันที่ 15 15 16 นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะตามโค้งสุดท้ายให้อีกเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้เอฟซีช่องโจพารวยมีโชคมีลาภมีหมานสู่ผู้สู่คนเด้อ เฮงๆ ปังๆ ให้มีโชคไปกับปู่วัดดอนค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจโจพารวยแม่เด้อค่ะ ให้ถืกรางวัลที่ 1 เนาะ ผู้ใดกดให้ก็มีโชคมีลาภมีหมาน ถืกรางวัลที่ 1 ถืกรางวัลใหญ่ๆ ซื้อตัวใดก็ให้ถืกให้เข้าให้โดนเด้อ ให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ให้รวยยกช่องเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ